เหตุผลที่เราควรโฟกัสในการลงคลิป stream หรือว่าคลิปยาวนะคะ คือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ไข่อยากจะพูดนะคะนิดนึงนะคะอ่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สำหรับใครหลาย ๆ คน ไม่อยากจะลงคลิป stream เพราะว่ายอดวิวน้อยยอดวิวตะมุตะมิใช่ไหมในวันเริ่มต้นที่เราลงมือทำพี่ไข่เป็นคนนั้นนะที่ลงคลิปอะค่ะในช่วงเริ่มต้นอะ ยอดวิวตะมุตะมิมากๆเลยนะเออเอาตรงนะถามว่าท้อไหมมันก็ท้อแหละเนาะลงไปแล้วก็ไม่ค่อยมีคนให้หัวใจคอมเมนต์อะไรเงี้ยค่ะแทบจะไม่มีเลยแต่พี่ไข่ก็ทำทุกวันนะลงทุกวัน ทำจนระบบจดจำมาว่าพี่ไข่อะทำทุกวันจนระบบดันพี่ไข่ขึ้นฟีดอะค่ะเออระบบดันเราขึ้นฟีดแล้วอะเออดันเราให้ผู้คนเป้าหมายใหม่แล้วก็คนติดตามเราเพื่อนเราได้เห็นเราแล้ว โจทย์ใหม่ก็คือเราจะทำยังไงให้คนหยุดดูคลิป VDO ของเราใช่ไหมคะพี่ไข่ก็มาทำการบ้านกับตัวเองค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะก็ต้องพยายามหาเจ้าของหาตัวตนนานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะเจอแนวทางของตัวเองกว่าจะเจอเออในสิ่งที่ตัวเองใช่อ่ะก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานกันถ้าพี่ทำถูกมาก็เยอะนะเป็นคนอื่นมาก็ไม่น้อยเหมือนกันอ่าจริงๆทุกคนมันเป็นแบบนี้กว่าจะหาเจ้าของเจอนะคะก็ทำมาหลากหลายเหมือนกันนะคะพี่ไข่ก็ทำจนเจอทำจนใช่แล้ววันนี้พี่ไข่ก็ได้คลิปที่เป็นไวรัลแล้วก็พี่ไข่ก็สามารถสร้างรายได้นะคะจากคลิป stream ทุกเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ไข่ได้รายได้จากคลิป stream นะคะอ่ะพี่ไข่ก็เลยอยากจะมาส่งต่อสิ่งนี้ให้กับทุกคนว่าเอ๊ะในวันเริ่มต้นพี่ไข่ลงคลิป stream แล้วไม่มีคนดูพี่ไข่วางใจแบบไหนใช่ไหมคะพี่ไข่ก็มีความรู้สึกว่าพี่ไข่ต้องทำ ทำแล้วก็ทำแล้วก็ทำมีหน้าที่ทำไม่ได้มีหน้าที่มาทดท้อเพราะงั้นพี่ไข่ถ้าหากว่าทำไปแล้วมันยังไม่ดีพี่ไข่ก็พยายามดูตัวเองก็ปรับอีกเปลี่ยนอีกเอาจนเจอเอาจนใช่เจ้าของเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ไข่ให้ดูนะคะว่าเอ๊ะคลิป VDO ที่เราลงไปอ่ะในวันเริ่มต้นอ่ะยอดวิวมันตะมุตะมิใช่ไหม ทุกคนจะเชื่อพี่ไหมว่าเออพี่ไข่ลงคลิปไว้ประมาณสามเดือนสี่เดือนหรือเอ่อ หกเดือนเจ็ดเดือนที่ผ่านมาที่พี่ไข่ลงไว้ในวันที่พี่ไข่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้อ่ะ เขาเพิ่งดีดเองนะวันเนี้ยเอาจริงอันนี้คือความจริงนี่คือคลิป stream ถ้าหากว่าเวลาเขาใช่จังหวะเขาได้ มีคนไปเจอคลิปนั้น ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาชอบ กดติดตามกดแชร์ให้หัวใจให้คอมเมนต์มี engagement ที่ดีคลิปนั้นก็จะถูกกระจายการนำส่งและมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือความจริงพี่ไข่เลยอยากบอกทุกคนว่าไม่ต้องท้อทำไปเถอะยอดวิวตะมุตะมิก็ทำไปเถอะ นะคลิปที่จะเป็นคลิปที่เป็นไวรัลคลิปที่จะปังเขาจะมีจังหวะและเวลาของเขาวันนี้อาจจะยังไม่ใช่ แต่เราทำให้เลยอีกเขาอาจจะไปปังอีกสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนหรืออาจจะเจ็ดเดือนพี่ไข่ <laughs> แบบนี้ก็ได้นะคะแต่ตอนนี้พี่ไข่ลงคลิปไปคลิปช่วงนี้ของพี่ไข่ที่ดีดดีก็คือจะเป็นคลิปของช่วงเดือนกุมภานะคะช่วงเดือนกุมภาคลิปจะดีดดีมากนะคะคลิปของพี่ไข่ตอนนี้จะดีดและเป็นไวรัลอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคลิปนะคะมีทั้งกุมภาแล้วก็มีนาแล้วก็จะเป็นคลิปเก่าๆอะค่ะเก่าๆที่สิงหากันยาหรือออกไปจนโน่นเลยค่ะจะเชื่อไหมเนี่ยทุกคนไปโน่นเลยค่ะเดือนมิถุนาเลยค่ะทุกคนเอาชีนี่คือความจริงเพราะอย่างนั้นพี่ไข่ขอฝากบอกทุกคนนะว่าอย่าท้ออย่าถอยเลยทำต่อไปต่อนะคะเพราะทุกคลิปที่เขาเป็นไวรัล เวลาจังหวะเขาอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ แต่ถ้าเราเลิกทำ เราจะไม่มีโอกาสได้เห็น ว่าคลิปที่มันเป็นไวรัลหรือคลิปที่อ่ะเขาอ่ะจะปังอ่ะ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าหากว่าเราล้มเลิกแล้วหยุดทำไปก่อน คลิปนั้นอ่ะ มันจะจะไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะคะ เพราะอย่างนั้นพี่ไข่เลยอยากจะฝากบอกกับทุกคนนะคะว่า ให้ทำทุกวัน ลงทุกวันยอดวิวน้อยยอดวิวตะมุตะมิก็ลงไปเลย อ่า มันอาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ อาจจะเป็นอีกสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนข้างหน้าก็ได้ คลิปที่เราทำก็ทำอยู่ คลิปที่เราทำไปแล้วก็คือเป็นคลิปที่เราทำไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วคลิปที่เราจะต้องทำต่อไปเราก็ต้องทำต่อไป ใช้ความสุขนำทางใช้ใจนำทางทำทุกวันทุกวัน เราไม่รู้เลยว่าจังหวะเวลาของการที่เราจะได้คลิปที่เป็นไวรัลน่ะจะเป็นเวลาไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ไข่ให้ดูนะคะ เนี่ยดูสิ คลิปตั้งแต่วันที่สิบสิงหา เห็นไหม เนี่ยสิงหาทุกคนโอ้ my god เขาเริ่มดีดแล้วอะค่ะ ก็ถ้าดีดอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ พี่ไข่ก็แบบว่าตกใจมากนะคะ เพราะตอนนั้นคือเราทำทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลย คือยอดวิวตะมุตะมิมากๆ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะทำเสร็จแล้ววางใจก็ไปต่อ แล้วก็ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทำไว้จนมีจำนวนปริมาณที่มากนะคะ มากพอค่ะ แล้ววันหนึ่งคืองงมากอะค่ะ คือแบบคลิปตั้งแต่เดือนสิงหาเริ่มดีดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ไข่ก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าให้ทำไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เอาจริงๆนะคลิปที่จะดีดแล้วเป็นไวรัลจริงๆนะจังหวะและเวลาเท่านั้นเลยนะคะ บางคลิปลงไปแป๊บเดียวปังเลยไวรัลเลย บางคลิปอะเป็นอาทิตย์ถึงค่อยดีด บางคลิปก็เป็นเดือนย้อนหลังนะถึงค่อยดีดบางคลิปก็ย้อนไปสองเดือนสามเดือนอันนี้ย้อนไกลเลย <laughs> เป็นหกเจ็ดเดือนเลยเห็นไหมตั้งแต่สิงหาเลยนะใช่ไหมถือว่าแบบว่าไกลมากๆเลยนะคะ พี่ไข่นะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะอ่าทำไปเลยนะคะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะ ถ้าหากว่าเราคิดเยอะคิดมากนะพี่ไข่บอกเลยนะว่าเราจะไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะ มันจะมีจังหวะและก็เวลาของเขานะคะ เหมือนคลิปนี้ช่วงเดือนกุมภานะคะเริ่มจะดีดช่วงนี้เยอะมากนะคลิปพี่ไข่ช่วงเดือนกุมภารู้สึกว่าจะเริ่มเป็นไวรัลเกือบยี่สิบกว่าคลิปเลยนะคะอ่ะคลิปที่เป็นไวรัลเป็นแบบไหนเดี๋ยวพี่ไข่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คลิปที่เป็นไวรัลก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมาทางกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ นะคะอันนี้ก็ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะพี่ไข่ก็ไม่เคยคิดว่าคลิปนี้จะจะดีดนะคะ ทุกคนดูถ้าหากว่าคลิปที่ดีดหรือว่าคลิปที่เป็นไวรัลหรือว่าคลิปที่ปังเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คืออะไรคะคือการแชร์ค่ะ แชร์เยอะมาก หัวใจ คอมเมนต์ กดติดตามแล้วก็กดแชร์เยอะมากนะคะเห็นไหมถ้าเราเลื่อนก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะนะคะ แต่ว่าเครื่องพี่ผู้ไข่ก็เริ่มอืดแล้ว เพราะว่าพี่ผู้ไข่ลงคลิปเยอะนะคะสต็อกคลิปเยอะแล้วก็เอ่อพี่ผู้ไข่ทำออนไลน์ด้วยนะเครื่องค่อนข้างที่จะอืดแล้วนะคะเนี่ยค่ะลักษณะของคลิปที่เป็นไวรัลจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือการแชร์นะคะ แชร์ทั้งหมดเลยนะคะ สังเกตถ้าคลิปไหนที่เป็นไวรัลสังเกตคลิปนั้นจะมีการแชร์เยอะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปจะเยอะมากๆเลยนะคะ การนำส่งดีค่ะนะคะคลิปที่เป็นไวรัลบางครั้งเราก็ต้องรอจังหวะเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเออเขาไม่ได้ปังทันทีนะคะเหมือนที่ใครพูดช่วงต้นแหละบางทีลงไปแล้วก็ปังเลยก็มี บางทีลงไปแล้วก็เจ็ดวันก็มีหนึ่งเดือนสามเดือนย้อนหลัง หรือหกเดือนแปดเดือนแบบนี้ก็มีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะทำไปเถอะลงไปเถอะ เพราะคลิปคือสินทรัพย์ที่เป็นดิจิทัลเหนื่อยทำแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาอีกนะคะ และพอเขาได้ดีแล้วเขาก็ทำงานให้เราทั้งวันทั้งคืนเขาไม่เหนื่อยหรอกค่ะเขาก็จะวิ่งทำงานให้กับเราทั้งวันทั้งคืนนะคะ แบบนี้เขาถึงเรียกว่าออนไลน์คือทุกสิ่งที่เป็นไปได้ รายได้ก็ไม่มีเพดานกั้นเช่นกัน ไปต่อทำต่อนะคะอ่ะพี่ไข่ก็ไม่เคยคาดคิดเหมือนกันนะ ว่าตัวเองอ่ะจะมีแบบว่าโอ้โหตอนนี้ก็ยังเป็นไวรัลอยู่เรื่อยๆนะแล้วไม่ได้มีคลิปเดียว ยี่สิบ กว่าคลิปเลยนะคะที่เป็นไวรัลพี่ไข่อยู่นะช่วงเวลานี้นะคะ สังเกตอ่าคอมเมนต์ก็จะเกือบ สามพัน แล้วนะคะ แล้วก็หัวใจก็จะ สี่พัน แล้วนะคะ แชร์ก็เกือบจะ สามร้อย แล้วนะคะซึ่งพี่ไข่ก็มองว่าบางคนอาจจะเยอะกว่านี้แต่พี่ไข่รู้สึกว่ารู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจ เพราะว่าคลิปของพี่ปูไข่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเป็นคลิปเกี่ยวกับการพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์การทำออนไลน์นะคะ เพราะการที่เราจะมาพูดคุยอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วโอ้โหเป็นไวรัลได้ขนาดนี้พี่ไข่ก็บอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ธรรมดาคนหนึ่งนะเพราะอย่างนั้นพี่ไข่ก็เลยอยากจะฝากส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะว่า ทุกคนทำได้หมดเลย ไม่ต้องเก่งก็ทำได้นะคะ ขอแค่วันนี้ขอให้เชื่อในตัวเอง มั่นใจในตัวเองศรัทธาในตัวเอง ใส่ความมั่นใจลงไป ใส่ความกล้าหาญลงไป เชื่อว่าเราทำได้ เชื่อว่าเราสำเร็จได้ และอย่าท้ออย่าลดคุณค่าของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น ไม่ล้มเลิก ไม่ทดท้อใจ ไม่ล้มเลิกไปก่อน ยังไงยังไงเราก็จะได้เห็นความสำเร็จของเจ้าของแน่นอนนะคะ พี่ไข่ก็ส่งกำลังใจให้นะคะ โฟกัสการทำคลิปนะคะ ไม่ว่าจะคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาว หรือถ้าใครว่างก็ไลฟ์สดร่วมด้วย ช่องจะได้เปิดค่าการมองเห็นที่ดีนะคะอ่ะขอส่งกำลังใจที่ดีให้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ